สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ อี้หวันอิน ฟังแล้วก็สงสัย ใต้เท้าอี้คือใครหรือ พ่อคุณไง แม้เกือบลืมไปเลย คิดว่าตอนนี้เขาคงอยู่ฝ่ายตวนอ๋องไม่ได้แล้ว พอเห็นว่าทางนี้ดูจะมีความหวังมากกว่า เลยอยากอาศัยบารมีของคุณ เพื่อหาทางรอดให้ตัวเอง ในนิยาย คนคนนี้เป็นแค่ตัวประกอบที่เดินผ่านฉากเท่านั้น ไม่สู้ให้เขา เสียงของเชี่ยโหตันเงียบหายไป อีหวานอินมองเขา เชี่ยโหตันถาม คุณร้องไห้มาหรือ ไม่นี่ อีหวานอินรู้สึกว่าขอบตาแห้งผากจำไม่ได้แล้วว่าไม่ได้ร้องไห้มานานเท่าไหร่ อีหวานอินเล่าเรื่องเฉินจินเทียนให้เขาฟัง เชี่ยโหตันเอ่ยเตือน เดิมทีเขาก็ต้องป่วยตายอยู่แล้ว แต่ในนิยายเขายังอยู่ถึงฤดูร้อน ตอนที่ภัยแล้งมาถึงแล้วค่อยจากไปนี่นะ นั่นเพราะก่อนหน้าเขามีความหวังว่าตนจะได้เห็นพืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์ จึงยังมีลมหายใจอีกเฮือกหนึ่ง ตอนนี้เขารู้ว่าจะเกิดภัยแล้ง และยังรู้ว่าชาวบ้านต้องผ่านภัยแล้งนี้ไปได้ จึงไม่มีความกังวลอีกแล้ว น้ำเสียงที่เชียโหตันราบเรียบสำหรับเขาก็ถือว่าจบแบบ happy ending แล้ว อีหวานอินรู้สึกไม่สบายใจ เธออยากเถียงว่ามันจะ happy ending ตรงไหน ตอนแรกพวกเธอให้คำมั่นสัญญาว่าจะให้เฉินจินเทียนอยู่ จนได้เห็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร พวกเธอยอมสัญญาเพื่อแลกความภักดีของเขา ทั้งๆที่รู้ว่าเขาคงอยู่ไม่ถึงตอนนั้น ดังนั้นความหวังของเขาจึงเป็นเพียงความหวังลมๆแล้งๆ อีหวานอินยังไม่ทันได้เถียง เชียโหตันเดาสิ่งที่เธออยากจะพูดได้ จึงใช้น้ำเสียงเหมือนสั่งสอนเด็ก หวานอิน อย่าลืมสิว่าพวกเขาเป็นแค่ตัวละครเท่านั้น คุณต้องจำข้อนี้ไว้ให้ดี ไม่อย่างนั้นคุณจะทนไม่ไหว บทกรอัญเชิญดวงวิญญาณและเสียงร้องไห้ด้วยความเสียใจ ดังอยู่ข้างหูไม่จางหาย อีหวานอินจึงรู้สึกผิดหูกับคำว่าตัวละครที่เชียโหตันพูดเหลือเกิน หญิงสาวโพล่งออกไปตอนที่ได้ยินข่าวการตายของวังเจ้า คุณไม่ได้มีท่าทางแบบนี้นี่ แววตาของเชียโหตันหม่นลงทันที ผมเองก็ต้องเตือนตัวเองอยู่ตลอดเหมือนกัน อีหวานอินพูดไม่ออก เชียโหตันคิดว่าบทสนทนาเรื่องนี้ยุติลงแล้ว ช่วงนี้ข้างนอกอันตราย คุณอย่าเพิ่งออกนอกวังเลย ถ้าอยากไปเยี่ยมเฉินจินเทียน ก็ส่งคนอื่นไปแทน อ้อจริงสิ จะให้เรียกพ่อของคุณเข้าพบไหม ไม่ อี้หวานอินสูดหายใจเข้าลึกๆ กล่าวว่า ถ้าฉันไม่เคยเจอเขา เขาก็จะเป็นแค่ตัวละครตลอดไป เชียโหตันถึงกับพูดไม่ออก เชียโหตันพลันนึกขึ้นได้ เขาเคยให้คำมั่นกับอี้หวานอินว่าเธอไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทว่าตอนนี้เขากำลังผิดคำพูด เขาไม่อยากเห็นเธอต้องทรมานใจ จึงพยายามลิบสายสัมพันธ์ที่อาจทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดทรมาน ผ่านไปอีกหลายอึดใจ เชียโหตันจึงถามเสียงเบา คืนนี้เรากินหม้อไฟกันไหม ฮะ เชียโหตันหัวเราะ ก็คุณอยากกินหม้อไฟให้ครบขาไพ่ไม่ใช่หรือ ตอนนี้เราก็มีเชียหยงเอ๋อแล้ว ผมจะไปเรียกนาเป่ยมาร่วมวงอีกสักคน พวกเราสอนเขาเล่นไพ่ก็ยังได้ อีหวานอิน พยายามดึงตัวเองออกจากความหดหู่ แผลคุณยังไม่หายดี กินเผ็ดไม่ได้ ทำหม้อไฟหยวนยางที่มีสองช่องก็ได้นี่ เชี่ยโหตันหมกมุ่นกับหม้อไฟ ชนิดที่อี้หวานอินก็ไม่อาจเข้าใจ ราตรีมาเยือน แสงจากโคมไฟส่องให้เห็นละอองหิมะที่โปรยปลาย อีหวานอินไปตามเชี่ยหยงเอ๋อที่ตำหนักข้าง เพื่อมิให้ตวนอ๋องส่งคนมาฆ่าปิดปาก เชี่ยหยงเอ๋อจึงอ้างว่าไม่สบายแล้ว เก็บตัวอยู่แต่ในตำหนัก แต่ความจริงแล้วเชี่ยหยงเอ๋อมาซ่อนตัวอยู่ที่ตำหนักข้างของเชี่ยโหตัน วันทั้งวันไม่มีใครคุยด้วยสักคน เชี่ยโหตันเดินตามไปด้วย พอมาถึงเขาก็ไล่ขันทีที่กางร่มออกไป แล้วหันไปมองห้องพักของเป่ยโจว แต่เท้ากลับไม่ขยับไปไหน ไม่รู้ว่าเชี่ยโหตันยืนอยู่นานเท่าไหร่ จนกระทั่งหิมะจับตัวอยู่บนหัวไหล่เป็นชั้นบางๆ เขาจึงตัดสินใจเดินไปเคาะประตูนะเป่ยกินหม้อไฟด้วยกันไหม เป่ยโจวเปิดประตูออกมา มองเขาด้วยสีหน้าเย็นชา ฮองเต้ทรราชที่ล่ำลือกัน เวลานี้กลับยืนก้มหน้าหลุบตาอย่างสำนึกผิด อย่าโมโหเลยนะที่ต้องกินยานั่นก็เพราะไม่มีวิธีอื่นแล้ว เป่ยโจวได้แต่ถอนใจยาวอย่างไร้เสียง เชียโหตันเรียกนาเป่ย เป่ยโจวกดฝ่ามือลง กลางกระหม่อมของเชียโหตัน ข้าเคยบอกแล้วว่า เจ้าเป็นบุตรชายของนานเอ๋อก็เท่ากับเป็นลูกของข้าด้วย ในโลกนี้ข้าไม่มีญาติพี่น้อง ไร้มิตรสหาย ที่คอยคุ้มกันชีวิตของเจ้าให้อยู่รอดปลอดภัย ก็ไม่ใช่เพื่อแผ่นดิน เพื่อแว่นแคว้นอะไรนั่น ถ้าเจ้ายังหาเรื่องให้ตัวเองอายุสั้น เพราะฐานะฮ่องเต้บ้าบอนี้อีก ข้าจะจับเจ้ามัดแล้วโยนไปไกลๆ เข้าใจหรือไม่ ไปกันได้แล้ว เป่ยโจวไม่รอฟังคำตอบ เดินนำออกไปก่อน เชียโหตันยืนก้มหน้าอยู่ข้างประตู อีหวานอินเพิ่งข้ามมิติมาไม่นาน ยังเห็นความเป็นความตายหรือการจากราไม่มากพอ จึงไม่เข้าใจว่าความหวังดีของคนอื่น สุดท้ายก็อาจกลายเป็นไฟที่ย้อนกลับมาแผดเผาตัวเราเอง หม้อไฟ เดือดปุดๆ ไปเจอกินไปสูดปากไป อีหวานอินเรียกเชียหยงเอ๋อมานั่งด้วยกัน ยืนอยู่ทำไมมากินด้วยกันสิ เชียหยงเอ๋อยืนตัวแข็งอย่างคาดไม่ถึง ไม่คิดว่าหลังจากข้ามมิติมา ครั้งแรกที่ได้กินหม้อไฟ จะอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ หญิงร้ายชายเลวที่อยู่ตรงหน้าเธอเริ่มพูดคุยกัน ดูเหมือนจะเป็นข่าวใหม่ล่าสุดของวันนี้ เชียโหตั้นเอ่ยขึ้น มีข่าวลือในหมู่ชาวบ้านว่าข้าเป็นคนทำร้ายไทเฮา เหตุการณ์ฝนตกฟ้าร้องในวันนั้น เป็นเพราะสวรรค์ต้องการลงโทษฮ่องเต้ชั่วช้าอย่างข้า ยามนี้มีเป่ยโจวอยู่ด้วย ทุกคนจึงต้องสื่อสารกันด้วยภาษาแบบโบราณ อีหวานอินพูดต่อ จริงๆเลย คงเป็นคนของตวนอองที่ปล่อยข่าวนี้ออกไปสินะ แสดงว่าพวกเขาคิดจะอ้างความเป็นคนดี มาเล่นงานฝ่าบาท ไม่เอาต้นหอมขอบคุณ เชี่ยวโฮตันยังเล่าต่อ ก็ไม่แน่ อาจเป็นพวกของไทเฮาที่ยังเหลืออยู่ก็ได้ ต้องใส่กุ้งในน้ำแกงเผ็ดด้วยไหม เป่ยโจเงยหน้าพูดแทรก ใครที่ปล่อยข่าวพวกนี้ข้าจะไปจับมาตัดหัว เชือดไก่ให้ลิงดู ไม่ได้ อี้หวานอินและเชี่ยวหยงเอ๋อร้องขึ้นพร้อมกัน อี้หวานอินถึงกับพูดไม่ออก เชี่ยวหยงเอ๋อที่ชื่นชอบฟังข่าวซุบซิบของดารามาก่อน พอจะเข้าใจเรื่องนี้ พวกสงครามคุณธรรมนี่ข้าเข้าใจอย่างถ่องแท้ ยิ่งปิดปากก็ยิ่งคิดว่าจริง ต้องใช้วิธีเดียวกันย้อนเกล็ด หาคนไปปล่อยข่าวว่าตวนอ๋องไร้เมตตาธรรม ส่งคนไปลอบสังหารฮ่องเต้กับไทเฮาบนเขาเป่ยซาน แต่โชคดีที่ฮ่องเต้เป็นโอรสสวรรค์ สวรรค์จึงประทานสายฟ้าฟาดลงมาถึง 99 สาย คนร้ายถูกฟ้าผ่าตายกันเป็นเบือ เชี่ยโหตันนิ่งเงียบไปเล็กน้อย ฟังแล้วก็โม้เกินไป อี้หวานอินเห็นด้วยก็จริงนะ ชาวบ้านไม่กลัวเรื่องเกินจริงหรอก เรื่องที่มีตำราซ่อนในท้องป่าพวกเขายังเชื่อเลย ยิ่งเกินจริงก็ยิ่งลือไปไกล เชียหยงเอ๋อพูดต่ออย่างมั่นใจ ที่ตวนอ๋องไม่ยอมก่อกบฏเสียที พวกท่านรู้หรือไม่ว่าเพราะเหตุใด เพราะเขาเชื่อว่าสวรรค์ส่งเขาลงมาเพื่อประดุงคุณธรรม เป็นคนที่จะมาฉุดช่วยตาเชีย สร้างความสุขสงบให้กับชาวประชา ดังนั้นน่ะจึงต้องสร้างสถานการณ์ที่เหมาะสมเพื่อลงมือ ข่าวลือที่ปล่อยออกมาในตอนนี้ฟังแล้วก็เหมือนว่าเขาถูกบังคับให้ต้องลงมือ ซึ่งความจริงเป็นแค่การปล่อยข่าวเพื่อกรุยทางให้ตัวเองเท่านั้น อีหวันอินตบมือด้วยความชื่นชมหยงเอ๋อที่ตวนอ๋องสามารถยืนหยัดต่อสู้มาได้หลายครั้ง ที่แท้ก็เพราะมีเจ้าคอยสนับสนุน เชี่ยหยงเอ๋อหัวเราะอย่างไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ เขาร้ายกาจกว่าข้ามากนัก นั่นก็เพราะในใจเจ้ามีเขา เจ้าดูเหมือนคนมากกว่าเขาเสียอีก เชียโหตันนิ่งเงียบ ถึงจะเป็นอย่างนั้น แต่พวกเราจะจัดการเขาโดยไร้เหตุผลไม่ได้ ไม่เช่นนั้นคำกล่าวหาว่าฆ่าแม่ฆ่าพี่ชายอาจโยนมาใส่ข้าจริงๆ ถึงตอนนั้นขุนนางในราชสำนักจะหวั่นไหวไปตามข้อกล่าวหานี้ อีหวานอินแยง จากสมุดบันทึกของฉีเย่ามีแผนการลอบสังหารฝ่าบาทอยู่สองแผน ที่จะลงมือหลังจากไทเฮาสิ้นพระชนม์แล้ว แผนที่หนึ่งคือลงมือตอนที่กำลังไว้ทุกข์อยู่ในโถงไว้ทุกข์ แผนที่สองลงมือระหว่างทางนำพระศพไปฝังที่สุสานหลวง แต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปจากเดิมมาก ตวนอ๋องจะเลือกแผนไหนหรือไม่เลือกเลยสักแผน เราก็ไม่อาจรู้ได้ แต่รู้สึกว่าพวกเราควรเตรียมตัวรับมือกับแผนการทั้งสองให้ดี ต้องส่งคนไปคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของตวนอ๋องด้วย ถ้าเขามีความเคลื่อนไหวก็ต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา คราวนี้ก็จะมีข้ออ้างจัดการเขาได้อย่างถูกต้อง เมื่อพูดถึงสมุดบันทึกของฉีเย่าเชียหยงเอ๋อก็เงยหน้ามองอี้หวานอิน เจ้าว่าไปแล้ว ทำไมหรือ ครั้งก่อนที่เจ้าบอกข้าว่าแผนการที่ฉีเย่าบันทึกเอาไว้ ไม่ตรงกับสิ่งที่ข้าออกความเห็นเสียทีเดียว เชียหยงเอ๋อพูดช้าลง แต่ทำไมเจ้าถึงรู้ ทำไมเธอถึงรู้แผนการในตอนแรกของฉัน ฉันบอกแค่ตวนอ๋องคนเดียวเท่านั้น หรือว่าตวนอ๋องทำตัวเป็นตัวร้ายที่สมบูรณ์แบบ ด้วยการเล่าให้เธอฟังทุกเรื่อง ตอนนั้นเชี่ยหยงเอ๋อสับสนกับสิ่งที่รับรู้มา จนไม่ทันนึกถึงเรื่องนี้ แต่ผ่านมาหลายวัน ความคิดฟุ้งซ่านก็เริ่มจับตัวกันเป็นกลุ่มก้อน คำถามนี้จึงผุดขึ้นมาครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ถูกกดลงไปครั้งแล้วครั้งเล่าเช่นกัน เชียหยงเอ๋อไม่แน่ใจว่าอยากรู้คำตอบที่แท้จริงหรือไม่ อีหวันอินสบตากับเชียโหตันอย่างรวดเร็ว สีหน้าของอีหวันอินเป็นปกติ เธอตบแขนเชียหยงเอ๋อหลังจากฉีเย่ากลับใจแล้ว ก็นำเรื่องนี้มาบอกให้ข้ารู้ ตวนอ๋องนำแผนการที่เจ้าบอกเขาไปปรึกษากับฉีเย่า อ๋อ ในใจส่วนลึก เชี่ยยงเอ๋อรู้สึกว่าคำอธิบายเนี้ยพอฟังขึ้น แต่ถ้าไม่ใช่ตวนอ๋องและไม่ใช่ทั้งฉีเยาหรืออีหวานอินจะเห็นนิมิตได้จริง เห็นนิมิต เชี่ยยงเอ๋อมีความรู้สึกแปลกประหลาด เธอบอกกับตัวเองว่าอย่าได้คิดจะหาคำตอบอีก เพราะถ้าได้ความจริงมาก็อาจไม่ใช่สิ่งที่เธออยากรับรู้ก็เป็นได้ อีหวานอินโอบไหล่เชี่ยยงเอ๋อน้องสาว ผู้ชายน่ะมีมาก ถ้าเจ้าก้าวขาสามก้าวแล้วยังหาไม่เจอ ถึงตอนนั้นค่อยกุ้มใจ เชี่ยวโหตั้นมองอี้หวานอินอย่างประหลาดใจ ก่อนจะถามว่านางเป็นน้องสาวของเจ้าหรือ ด้วยความตั้งใจของใครบางคนทำให้อาการประชวรของไทเฮาประเดี๋ยวดีประเดี๋ยวทรุดหนัก สร้างความวิตกกังวลให้กับผู้คนไม่น้อย จนกระทั่งสำนักหมอหลวงออกประกาศ ทุกคนเลยรู้ความจริงว่าไทเฮาไม่อาจหายขาดจากอาการประชวรได้ หลายวันมานี้ขุนนางฝ่ายไทเฮาก็เหมือนฝูงวิหกแตกรัง เพราะต้นไม้ใหญ่ที่ตนพักพิงล้มลงแล้ว คนที่เคยทำงานให้ไทเฮาอย่างออกหน้าออกตา ก็พากันถวายฎีกาขอลาออกจากราชการด้วยกลัวจะถูกคิดบัญชีแค้น ส่วนคนที่เหลือก็รีบขอสวามิภักดิ์กับฮ่องเต้ โดยไม่มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งแต่อย่างใด ส่วนตำแหน่งที่ว่างลงก็มีคนใหม่เข้ามาแทนที่ เออหลันและหลี่อินซีได้เลื่อนตำแหน่งพร้อมกัน ส่วนอย่างตัวเจียก็อำลาสำนักโหราศาสตร์ทั้งน้ำตา ตีฆ้องเป่าแตรเข้ากรมพิธีการอย่างเอิกเกริก มีขุนนางระดับล่างหลายคนที่ก้มหน้าก้มตาทำงานในกรมต่างๆมานาน ที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งกันเงียบๆ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไปอย่างเงียบเชียบ จนเรียกได้ว่าสงบราบเรียบอย่างน่าประหลาดใจ แทบไม่มีใครรับรู้ว่าพายุลูกใหญ่เพิ่งพัดผ่านไป เพราะเหตุนี้พวกตัวประกอบที่ชอบจับป้าในน้ำขุ่นจึงนึกไปว่าฮ่องเต้แค่โชคดีเท่านั้น ส่วนคนที่ฉลาดหน่อยและมีส่วนพัวพันกับเรื่องนี้กลับรู้สึกหวาดกลัวจับใจ พวกเขาไม่รับรู้ถึงคลื่นลมที่เกิดขึ้น เพราะพายุได้ถูกสลายตั้งแต่ยังไม่ทันก่อตัว ก่อนหน้านี้พวกเขารู้เพียงว่าตวนอ๋องเป็นคนเก่งมาก ความสามารถ แต่มาบัดนี้พวกเขาค่อยๆรับรู้ว่าแท้จริงแล้ว ยังมีคนที่อยู่เหนือตวนอ๋องอีกคนหนึ่ง แค่ดูว่าใครได้เลื่อนตำแหน่ง ใครเอาชีวิตไปทิ้งก็จะค้นพบความจริงที่น่าตกใจว่า หลายปีมานี้ฮ่องเต้ที่พวกเขาคิดว่าโง่เขลาทำตัวเหมือนคนตาบอด อารมณ์คุ้มดีคุ้มร้าย กลับเป็นคนที่มองเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนที่สุด พระองค์เป็นเหมือนอสรพิษที่เจ้าเล่ห์และลึกล้ำ ก่อนที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ก็ทำเป็นแกล้งตาย ไม่ว่าใครจะแตะไปเตะมา อย่างไรก็ไม่ขยับ แต่กว่าจะรู้ว่ามีพิษสงคนที่เตะก็ตายไปเสียแล้ว ดังนั้นคนที่เคยหวาดกลัวก็ยิ่งหวาดกลัวมากขึ้น ส่วนคนที่ใจกล้าหน่อยกลับมีความคิดอื่นเข้ามาแทน ไม่ใช่ว่าในราชสำนักจะไร้ขุนนางที่มีความรู้ความสามารถ แต่ก่อนหน้านี้พวกเขาต้องอยู่อย่างหมดอะไรตายอยาก อยู่อย่างไร้ซึ่งความหวัง แต่พอไทเฮาล้มลงทิศทางลมจึงเปลี่ยน พวกเขาเหมือนได้กลิ่นแห่งความหวัง กลิ่นแห่งอุดมการณ์ที่พัดโชยเข้ามา มีคนของตวนอ๋องหลายคนเสี่ยงตายวิ่งเข้ามาสวามิภักดิ์กับเชี่ยโหตัน พวกเขาคร่ำครวญว่าเพราะก่อนหน้านี้ไม่พบกับฮ่องเต้ผู้ปราดเปรื่อง จำต้องฝากความหวังไว้กับตวนอ๋อง รอคอยให้ตวนอ๋องนั่งขึ้นบัลลังก์ แต่มาบัดเนี้ยพวกเขาประจักษ์แจ้งแก่สายตาแล้วว่า ไม่จำเป็นต้องเปลืองแรงขนาดนั้น และด้วยเหตุนี้เมื่อขุนนางที่สนับสนุนไทเฮาพากันแตกซ่านกระสานซ่านเซน ในราชสำนักจึงปรากฏกลุ่มขุนนางที่สนับสนุนฮ่องเต้ขึ้นมา มู่อินเริ่มนั่งไม่ติด เขาต้องการรักษาตำแหน่งที่จะได้รับจากตวนอ๋องในอนาคต จึงยังคงแฝงตัวอยู่กับขุนนางฝ่ายไทเฮา วันนี้เขาเข้ามาโขกศีรษะให้ฮ่องเต้เพื่อขอสวามิภักดิ์ แต่พอออกมาจากตำหนักก็สั่งให้ลูกน้องปล่อยข่าวลือ เพื่อทำให้ภาพลักษณ์ของฮ่องเต้ที่อยู่ในใจชาวบ้านเลวร้ายมากที่สุด เขาทำงานให้ตวนอ๋องมานานหลายปี ล้วนเป็นงานที่สกปรกและเป็นความลับ จนเขาคิดว่าตัวเองเชี่ยวชาญและจัดการทุกอย่างได้หมดจด แต่พอกลับถึงจวนก็พบว่ามีราชโองการรออยู่แล้ว เชียโหตันตั้งข้อหาและสั่งให้จับมู่อินไปไต่สวน มู่อินตกใจจนหน้าซีดขาว เข็นความคิดจนหัวแทบแตกก็คิดไม่ออกว่า ตัวเองเผยพิรุธให้เชียโหตันจับได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ จนกระทั่งได้ยินข่าวว่าสายสืบของตวนอองที่แฝงอยู่ในกลุ่มขุนนางฝ่ายไทเฮาต่างถูกกวาดล้างจนหมด จึงฉุกคิดได้ว่าต้องมีใครสักคนส่งชื่อของตนให้เชียโหตัน เชียหยงเอ๋อหรือมู่อินเค้นเสียงทีละคำอย่างแค้นใจ ในเวลาเดียวกัน คนของตวนอ๋องก็กำลังประชุมด่วนเป็นครั้งที่ 18 ของเดือน ขุนนางทั้งหลายรู้สึกร้อนรนดังถูกไฟลนก้น ช่วยกันระดมสมองและออกความคิดเห็น ยุให้ตวนอ๋องลงมือทั้งในที่ลับและที่แจ้ง ฮองเต้กำลังซ่องสุมกำลังและขยายอิทธิพลอย่างรวดเร็ว ถ้าลงมือช้าไป1วัน โอกาสชนะก็จะน้อยลงไป1ส่วน ละค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตวนอ๋องจะตัดสินใจก่อกบฏในตอนนี้เลยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนแรกเขาก็พยายามจะรักษาภาพลักษณ์ของเขาในหัวใจของประชาชนนะคะ แบบไม่อยากจะเป็นฮ่องเต้ทรราชเหมือนที่เขาพยายามปล่อยข่าวว่าฮ่องเต้เชียโหตันของพวกเราเป็นนะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ